ข่าวในพระราชสำนักของนครเทพประธาน หมายกำหนดการทำพิธีราชาภิเษกองค์ชายลอยศักดิ์ และกาหลงธิดาสาวของขุนพลมินตัน ได้มีหมายกำหนดการขึ้นในวันที่1 เดือนตุลาคม ข่าวก็ได้กระจายไปทั่วทุกหัวระแหงบรรดาเหล่าปลายฟ้าประชาชน ต่างก็รอคอยที่จะชมกระบวนอันยิ่งใหญ่ แต่มีข่าวสอดแทรกขึ้นมาว่าองค์ชายลอยศักดิ์ ไม่มีพระประสงค์จะเข้าสู่พิธีราชาภิเษก แล้วมีข่าววิพากษ์วิจารณ์เลยเถิดกันไปว่านี้เป็นเพียงนโยบายหรือแผนการที่จะรวบรวมดินแดนขององค์ราชาแสงสิน เรื่องราวมันจะเท็จจริงอย่างไรพี่น้องครับ กาลเวลาย่อมให้คำตอบพี่น้องติดตามต่อมาครับท่าน โอกาสนี้กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่ในย่านตำบลชนบทณสถานที่ตรงนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์ เขาเรียกกันว่าสำนักวัดดอนกลาง ทุกๆวันท่านอาจารย์ใช้การอบรมบ่มนิสัยมอบหมายภาระหน้าที่เพื่อฝึกฝนให้ศิษย์เป็นคนดีในสังคม วันนี้ท่านอาจารย์ใช้การอบรมบ่มนิสัยด้วยเรื่องใดสาระใด จะมอบหมายภาระหน้าที่ใดพี่น้องหาความเข้าใจในนิยายครับท่าน เราการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ หน่วยนาถือว่าสุดแสนจะประเสริฐเพราะปัญญาเราเลิศกว่าพวกสัตว์ ที่เขาเรียกว่าเดียรัจฉาน พอซ่อนในรู้สงบสงเงียบแล้วเจียมตน เราหลีกจากคนผ่านรู้เหตุการณ์ว่าดีหรือชั่ว เมื่อตัวปฏิบัติมา กาของคนคือผลงานอยู่ที่การปฏิบัติ บงจีจัดนี่คือข้อคิด เธอจำไว้เป็นปริศนา รู้สิ่งใดในเต่ารู้ในวิชาแต่ต้องมีหลักธรรมไว้นำพา ถึงจะเรียกว่าปัญญาชน อย่าเต่าแต่กินกินแล้วนอนนอน แล้วสิ่งใดเมื่อปอดซ้อนนี้นำไปคิด แล้วนานาหนุ่ย อย่าเต่าแต่กินกินแล้วนอนนอน เมื่อครูสอนนำไปกิจพอสอนศิษย์ในรู้ตื่นรู้ลึก นี่เรียกว่าการฝึกฝน อ่านเดลูก นี่วันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ได้ขึ้นมาตามภาระหน้าที่ พอก็ ชมเชยว่าศิษย์อยู่ในระเบียบคนที่รู้จักหน้าที่นั้นถือว่าเป็นคนรับผิดชอบ ในสำนักวัดดอนกลางนี่ลูกพอมีศิษย์ถึงสามคน คนที่หนึ่งนี่เป็นรูปแบบสตรี คือสาริยาลูกนะ ลูกกราบนมัสการท่านอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ การนี้คนที่สองกับที่สามนั้นอยู่วัดนี้นานแล้วคือนายเปียกกับนายปุดแก้ว พอนี้ให้การอบรมสั่งสอนเหมือนกันหมดแต่ความรู้ได้ไม่เท่า สาริยาอายุแค่ที่8แต่ความรู้มากมาย นายเปียกกับนายบุญแก้วอายุรวมกันสู้กันแก่200แล้ว แต่ความรู้นั้นไม่ได้จะขึงเด็ก มันน่าคิดแต่ลูกเรามันน่าอายตัวเองไหมล่ะ หรือที่ แล้วดึงเด ผมไม่จะลานั่นผมสงสารอาจารย์นั่น มันอย่างอีเตี้ยงหนู ฟังหลวงพ่อสิ ว่าเราฟังหลวงพ่อเหมือนตั้งหลายปีหลวงพ่ออย่างนั้นฟังเรานะมึงเรานะ แต่มึงหนังให้เรียบร้อยอาจารย์ตอนนี้ให้ข้อคิด เราควรนี้อับอายไหม ท่านอาจารย์พูดคำนี้นี่ก็ต้องให้คิดว่าอ๋อ น้องจาริยาอายุที่8 ปีวิชาความรู้ชุ่มตรง แต่เรากับน้องเปียกอายุเป็นร้อยแล้ว แต่ไม่มีความรู้ มันน่าคิดไหมมันน่าคิดไหม นี่ว่าเรามาใช้อาจารย์อยู่ เราเติบโตได้เพราะเมตตาปราณีของอาจารย์ จริงด้วยครับพี่บุญแก้วครับนั่นแหละน้องจาริยาครับ อันนี้เราน่าสำนึกแต่น้องเปียกมันไม่คิดมันเปล่าไว้คนวันนี้มันคิดเลย นายรู้ว่าเราเติบโตทุกวันเรากินอยู่กับอาจารย์เปรียบเทียบกับแล้วเรานั้นเป็นหนี้บุญคุณ น้องเปียกก็เหมือนแอบตวงนี่อาจารย์สารเหมือนมาเดี๋ยวเปรียบเอินเปรียบเอินเปรียบเอิน มึงเปรียบเอิน อะไรอะพี่บุญแก้ว พิษกูคือนั่นพิษ อันน้องเปียกนี่มันแฮบนะว่ากินแกอยู่นั่นเนี่ย <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวไปเปรียบเทียบอะไรอะกูว่าแล้วเนี่ยวันนุ่นเต้าเหลือล้นเติบ มึงอีร่างกูว่ากูเหมือนแฮบปอล่วงเหมือน ไอ้นั่น พิดแล้วปอล่วงแกไม่ใช่เหมือนปนันมันน่ารู้จักไรไหม ไปเปรียบเทียบปลื้อก็ก้องปนันปอล่วงแกเหมือนหัวนู่น อะไรพี่เปียก นี่ลูกมึงแหละแต่มนุษย์เราในธรรมชาติเป็นสิ่งสูงสุด นี่มนุษย์เหมือนกันตั้ง3 คน พอให้วิชาความรู้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้ไม่เหมือนกัน แต่ช่างมันจะรู้ ห้างมาที่มันมวนแล้วตึงดัดปลือก็ไม่ตรงนั่นแหละจริงด้วยค่ะ อาจารย์จะแรงกำเจ็บแผล ห้างมาจะมวนแล้วดัดปลือก็ไม่ตรง แล้วคนดัดห้างมาก็โบกันกัน รู้แล้วว่ามันม้วนแล้วไปดัดมันทำได้เลยนะ นะปุ่นแก้วนะ นะ นะ นะดูสิ นะน้องจ้ายานะ ไม่เคยนะนะกู แม่นาย เลิกกัน มันอยู่แต่ปันนั้น กันนี้นี่เลยลูกนะ พอเองนี่จะปลื้มใจอย่างน้อยสาริยาซึ่งเธอจะเป็นเด็กกำพร้าพ่อกำพร้าแม่แต่นั่นเรื่องอดีต ท่านอาจารย์ที่เมตตาจนลูกได้มีวันนี้นั่นเลยลูก กันนี้ต่อไปนี้ลูก พอคิดว่าเราจะได้ นำหมดสิ่งที่มีความรู้ไปช่วยเหลือผู้อื่น จะให้สาริยาได้ปฏิบัติภาระหน้าที่ กันนี้นายเปียกนายบุญแก้วนั้นมันไม่ต้องเลยเพราะพวกรู้ นายบุญแก้วแต่แรกมันฉลาดหน่อย แต่มาช่วงหลังนี่มันไม่ค่อยสนใจ ทำไมพี่บุญแก้วขาช่วงหลังๆนี้พี่ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลย อันแรกวันเดือน10วันดับเขาอย่าไปทำอะไรเจ้ากันที่หลังวัดที่พี่น้องตั้งเปรต เกิดอะไรขึ้นเลยคะน้องเปียกก็ยัง ใครอะจิงเปรต และจิงเปรตและเจ้าเรือโอ้ยนี่เรื่องมันเป็นเรื่องน่าหัว คือวัดจะไม่นี่อาจารย์เนอะ พี่น้องก็ไปตั้งเปรตแล้วก็แดกมันมา ไอ้นี่น้องเปียกอยู่ข้างล่าง บอกว่าเจ็ดแล้วปลาตัวเจ็ดแล้วจิงเปรตกันเติดมันก็โจมบัมเข้า แต่แต่งเทได้ล่ามไปโจมโลกก็อิ่วมาได้ โจมค่อยแดกจะไปตั้งเปรตแล้วมึงไปเอาข้องเขาปลื้อไปโจมเขาปลื้อลงมาด้วยคน ว่าปอล่วงหัวมันยอมปอป้อมแดงมันล่าล่ะ ปอป้อม ปอแม่นก็กองแดงอยู่นึกว่าล่า กูคิดว่าล่าเพราะกองเติมย่ำบึ้มจากติดเกลือกมากันอย่างนี้ ไอ้นั่นก็ แล้วมึงอ่านแล้วกูนึกว่าลาเพราะดู จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย ไม่จำรู้วันนั้น ผมจะแลกันพอแล้วก็ผมมาโบเอาได้ไหมไอ้นี่รู้กำลังเปียก โบมติดกันเลยไม่ใช่ติดแต่ว่าจิ้งแวดล้อมเป็นพิษครับ อย่างกับว่าเราอยู่ก็แค่ตลาดก็มันยอมได้กินตา อยู่แค่เล่ก็ได้กินน้ำเค็ม นี่ตุกจิ้งมันทำให้เราก็ปล่อยเลอะเทอะไหม อะไรนะครับพี่บุญแก้วมันปล่อยผีเลอะเทอะกับอะไรนะเลอะเทอะ เลอะเทอะนั่นคืออะไรอะเลอะเทอะนั่นคือหวังเวิร์ดมันมัวมัว มันเป็นแบบไหนอ่ะ ไอ้ไรวะลูกเลอะเทอะบ่ลองเลอะเทอะเป็นปัจจัยอายแต่ลึกลงไป เลอะเทอะมันหลุนเดียวกับมองแมงเลย อะไรนะคะมองแมงอ่ะมองแมงอ่ะ มองแมงนั่นคืออะไรอ่ะลู่หลาง อะไรนะยกตัวอย่างเหมือนว่ามือติดหลุดแล้วลู่ละ มือติดหลุดได้ไงติดแล้วมันหลุดได้ไงคือหลุดมันติดนะ หลุดนั้นมันมาจากเตือกเตือกมาจากดินดินมาถูกน้ำเป็นหลุดหลุดแล้วเป็นเตือกพอมือติดเตือกแล้วหลุละมองแมง ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยคนพูดก็ไม่รู้เหมือนผู้ฟังบ้า มันขากันแล้วกัน นี่ตอนนี้ทุกคืนอาจารย์กับผมขายข้อความกรุณาใต้อาจารย์ใจผมกลับมาสู้สภาพชิดเจมี สติปัญญาข้อความกรุณาครับ ใส่ลูก อาจารย์ช่วยยายน้องเปียกไปนอนห้องอื่นครับยายนอนรวมกับผม โอ้นายเปียกนี่มันปัญหามากลูก ใส่ลูกจุดลูกตัดในเป้ามนอนอุบาทไหม ใครนะไอ้ปี้นี่ ป้อมกลางนอนรับก้นปริบๆแหลกคืนว่า ต้องตูกันได้ป้อมพอลงก็ตกใจว่าก้อยยิงก้อยลวดออกจากห้องป้างก็เจ้ากุด ผมจนตังอยู่แต่กูตั้มเศร้าแล้วว่าก็ไม่เอาเหลืองก็ไม่เอาเหลืองเนี่ยเจ้า ตึ้งตึ้งตรวจแล้วไม่ใช่มันมีใบกับแก ใครเจ้าอันนี้ นี่พอล่วงแล้วหัวควักเท้าเจ้า แล้วก็มึงห้ามมาเลย จะจุดยังไงประทัดจุดในผ้าห่มนอนว่าอุบาท ห้ามมันอย่าจุดแล้วก็ตูแล้วห้ามไรแล้วมาลง พอล่วงคิดแล้ว มันไม่ได้เรื่องได้ราวเลยลูกทัดเลยมึงไม่จุดในลานวัดนะลูก โดนหูโดนตาอันตรายรู้ไหมพี่เปียก็จุดในลานวัดไม่ใช่ที่เล่น ลูกทัดนั้นก็จุดในลานวัด พอล่วงลูกทัดนั้นผมซื้อเองนั่น แต่ซื้อเองก็จุดลานวัดนู่นแหละ แล้วเรื่องนี้ซื้อแป้งไปจุดเลี้ยงเพื่อนหรอ มันเท่าแต่ควังไม่ใช่จุดวะ ใครที่ควังก็ซื้อจุดเองเนี่ยอย่าควังของเพื่อนเนี่ย นี่มึงรับอยู่แล้วตื่นมาควังของกูทำไรอ่ะเป็ด จากกูบาดจริง อย่าไปยุ่งนะลูกพยายามหลีกเลี่ยงคนผ่าน จะไปทำอะไรทุกอย่างเป็นอย่างนี้จัดเร็ว พออาจารย์กลับในก็พูดแล้ววันนี้พูดกันให้จบกลับในไก่ออกซ่าเลย ยังไล่เรื่องหนองเปียกเจ็ดชัวขึ้นในซ่านี้ ที่ไปหนังได้จ้านี่ซ่อนซ่าดิยา นี่ครูที่ไม่ได้ซ่อนจิตหลมปาดยุ่งกับลูกจิตดีเกเรแบบนี้ ข้าพงก้อนอยากจะเดินในก็พูดแล้วอะไรนะคะ ปั่นปลื้อแล้วอ่ะ คือน้องเปียกชัวไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว ปั่นปลื้อแล้วอ่ะ นอนกลางคืนมันนอนตีนนู่นม่อนทุกคืนพึด ไอ้ไรวะตีนกับ ตีนน้อยตีนมันกับ นู่นม่อนไหนม่อนวัด แล้วก็บอกไปเลยว่าอย่านู่น ผมบอกแล้วว่าอย่านู่นเพราะวัดอย่านู่นม่อนตีนนั่นก็หัวนู่น แต่มันว่าเรือมันว่าตับเท้าไม่จ่ายม่อนผมว่าม่อนหรือที่นะมันว่าก็หรือที่ก็ไม่จ่ายชาวบ้านไหวเหมือนมันว่าไงว่ามึงนู่นม่อนจะตีนจอกล็อก ว่าหรือที่ยิกออกจากวัดเสีย แต่มันว่าเรือมันว่ายิกไม่ได้วัดนี้หนอต่อจ้าไม่ใช่ติดกุลมันว่า ใครพูดไอ้น้องเปียกกับ ไปหนังไป มานี่มานี่ ไหวไม่เกี้ยนซิดเหรอจ้านี่พยายามหลีกเลี่ยงการใจไม่เรียวแต่ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องเกี้ยน เข้ามานี่ หลวงพ่อเรียกได้ยินไหมตุบแกไป เข้ามานี่ ใครจะเอาตีนนู่นม่อนมานี่ นี่นอนเอาตีนนู่นม่อนจริงเหรอ ฮะ นอนเอาตีนนู่นม่อนจริงเหรอ แหละพูดนะ ก็หลวงพ่อนี่พูดอย่าไปยุ่งกับลูกมันดังแล้วไม่โกรธมัน จ้านเป็นใครเป็นครู เธอ ลูกศิษย์ พอตอนได้พูดศิษย์กับครู ก็โตจานพูดลืมไป ตายแล้วไม่ได้คิดว่าลืมนึกว่าพูดอยู่กับพวกนี้ พูดลืมไปทีหลังอย่านะพูดกับครูนะ <laughs> อย่านะ บอกอย่าเยี่ยวปลาจีนนะจ้องมันหยุดเลยเลิกเลยครับเดี๋ยวว่านอนเลยกันนี้ ชัดทุกเรื่อง นี่มึงปั่นเปลือกก็จันเคยซ่อนเนี่ยตีนูนม่อนพอเคยซ่อนไหมลูกไม่เคยค่ะ พอเคยซ่อนเอาตีนนูนม่อนไหมปุ่นแก้วไม่เคยครับแล้วมึงเอาตีนนูนม่อนเปลือก พอล่วงครับที่พ่อหมอตีนนูนม่อนครับผมทำตามพอล่วงซ่อนนั่นแหละจัดซ่อนเบอร์ใด พอล่วงอาจซ่อนว่าอย่านอนเอาตีนนูนม่อนไหมไอ้พวกนี้ซิดโบมันไม่มีความคิดไม่แตกฉานในวิชา แล้วมึงคิดเพื่อ พอล่วงเคยซ่อนไม้ว่ากตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องไม้ของคนดีจานซ่อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตีนนูนม่อน พอล่วงครับอ้วกับตีนดีเราควรจะตอบแทนคุณใครกัน นี่ผู้เดชพ้น พอล่วงว่าอ้วกับตีนใครมีพระคุณต่อร่างกายว่าใคร ฮะ ว่ามันทำไรมั่งพอล่วงวันวันไม่พืช มีแต่ป้าตำเต้าลูกเดียว แค่หนึ่ง แต่ตีนเพื่อนเหนื่อยทั้งวันมาล่วงหน้า คนไปกรีดยางหัวลุงตั้งหูก๊อบก๊อบเคยบ่ล่วงก๊อบตีนนั่น พ่อหลวงคิดแต่ได้ตั้งมากี่บาทกี่บาทเสืออ่านตีนเคยได้กินก็ไม่พืช ป้าลูกเดียวกินทั้งวัน คนขี่มอเตอร์ไซค์กูที่ตามดีว่าผู้ที่เหยียบเบรกไอ้รถยุดนั่นหน้าป้าเกิดตีน ตีนนะบ่หลวงนะ พอหลวงไม่บิณฑบาตตอนเช้านั้นเคยป่าตีนเดินไปตีนป่าไม่ใช่คนอื่นป่า แค่นี้มนุษย์เราเนี่ยคนแนดคนเหนื่อยคนลำบากเพื่อนมองไม่เห็นตื้อว่ากล้องตั้ม นี่ไม่ใช่พูดมันนั้นมันนี้ ในวัดนี้ก็เหมือนกันเลยเหมือนเปลือ ทางเปล่าเล่นในลานวัดไก่แก้พอหลวงไหนเปียก มาขี้ลานวัดไก่ก้อยจะเปียก แต่เวลาก็เอาไก่ต้มมาไหว้ไก่ชั้นหรือจี้ พอหลวงแล้วดิ ฟังดูคิดสิพี่บุญแก้วมันไปนัดแล้ว แค่นี้คนเราคนอื่นตีนคนอื่นผมไม่เกี่ยวต้องการตีนผม แม่มายิกกัดเรียกว่าไม่มีใครช่วยคนเดียวผุนแก้ววิ่งถุงกูปลอดภัยจากแม่มาไม่เป็นโรคกลัวน้ำปลอดตีนผ่าวิ่ง